เอาแล้วครับพี่น้อยมาแล้วครับสวัสดีครับพี่น้อย
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศด้วย
ทั่วประเทศวันนี้
วันนี้ต้องบอกว่าก็จะถือว่าเป็นความโชคดียังมีมวยให้ลุ้นหนึ่งหนึ่งช่องวันนี้
ครับ
วันนี้ก็ที่ราชดำเนินไม่มี
ไม่มี
ช่องเจ็ดสี
ไม่มี
ไม่มี
ครับ
มีแต่อตกผมก็ชั่งใจวันมีคนโทรถามผมเยอะว่าพี่เควันนี้มวยชกไหมผมบอกว่าผมถามทีมงานของมวยดีวิถีไทยแล้วว่ามีแน่นอน
ครับผมเป็นผมเป็นคนขออนุญาตขออนุญาตออกมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
อ่า เพราะว่าไอ้นี่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ
ไม่ได้อยู่กรุงเทพ
ไอ้อยู่ปทุมธานีฉะนั้นจัด
ปทุมธานีเขตปริมณฑล
อ่าเขตปริมณฑลวันนั้นก็ถือว่าจัดเฉลิมฉลองวันเข้าพรรษาไปเลยดีกว่าวันนี้
ครับ
วันนี้เข้าพรรษาเมื่อคืนก็เมื่อวานก็วันอาสาฬหบูชา
กับสาราบูชาเนี่ยเขางดแต่ว่าวันเข้าพรรษา
อ่า อ่า อ่า
ไม่งด
วันนี้เข้าพรรษาไม่งดวันอาสาฬหบูชานี่คืองดใช่ไหมอ่าวันนี้ก็เหล้ายาปลาปิ้งก็อาจจะงดอีกสักวันหนึ่ง
งดครับ ครับ
ก็อดสองวันก่อน
สองวันก่อน
แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์ค่อย
อดเปรี้ยวไว้กินหวาน
เต็มที่เต็มทางนะ ก็หนักเช้าต้องบอกว่ามาผ่านเรียบร้อยแล้วก็ข่าวดีก็ข่าวคือเดือนหน้า
เดือนหน้าครับ
น่าจะสิบเอ็ดแน่นอนแล้วแหละสิบเอ็ด
สิบเอ็ดแน่นอนแต่ว่าวิถีไทยจัดที่อตกสามนี่อาทิตย์สุดท้ายอาทิตย์ยี่สิบแปดอาทิตย์หน้า
เวลา อ่ะฮะ ยิบอาทิตย์ยี่แปดนี้นะ
ครับ
จบแล้วก็ไปหลังนั้นก็ยกไปนู่นเลย
วันที่สิบเอ็ดเลย
ยกไปที่ทอของทัพ
สิบเอ็ดสิงหา
สิบเอ็ดสิงหานะก็เวลานี่ยังไม่ชัดเจน
จะไม่ชัดเจนครับ
แต่ว่าช่องแปดแน่นอนแล้ว
แน่นอนแล้ว
แต่เวลานี่ผมว่าไม่ไม่น่าไม่ไม่น่าจะทับกับช่องเจ็ดสีหรอกอาจจะเป็นเที่ยงครึ่งหรือเที่ยงสี่สิบ
เออเขาเขาเขาอาจจะเริ่มเที่ยงครึ่งที่เวลาเขาขอขอไว้นะ
อ่ะ อ่ะประมาณนั้นนี่ก็คือ
ครับ
ข่าวคราวที่นำมาแจ้งกันและมีข่าวคราวอะไรก็สามารถไปติดตามทางหน้าเพจประเด็นเด็ดมวยไทยได้แล้วก็ก็อ่าแล้วก็ช่อง YouTube ของผมเนี่ยก็เป็นเกาะติดมวยตู้ก็จะลงในสองช่องทางแล้วก็
ครับ
TikTok เล็กๆน้อยๆ TikTok ก็ไปรับชมก็ได้อ่าเคประเด็นเด็ดมวยไทยก็คือเอาข้อมูลข่าวสารลงวันนี้นักหนักนักมวยว่าเช้านี้ต้องบอกว่าผ่านฉลุยทุกคู่นะมีแค่คู่เดียวแค่แค่ว่า
ครับ ครับ
วี ไอ พี เกินอยู่แค่จุดสามเท่านั้นเองเอามาดูคู่แรกวันนี้ครับมวยดีวิถีไทยประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะถ่ายทอด พี พี ที วี สามสิบหกเที่ยงสิบห้าเวลาเดิมนะฮะ
เวลาเดิม ครับ
ย้ำว่าเวลาเดิมมีช่องเดียววันนี้นะนะก็ที่อตกสามจังหวัดนนทบุรีคู่แรกนี่แม่เก้าโพแดงศักดิ์แสนพันร้อยสองวันนี้ก็เจอกับเรียงไทยกอเพชรสิทธิพงศ์คู่นี้เคยปะทะมาแล้ว
ช่องเดียววันนี้ เคยปะทะกันมาแล้ว
นั่นอ่าน่าจะเป็นวันเสาร์นานแล้วผมไม่ผมไม่ได้ดูคู่นี้นะ
ครับ ก้าวโพแดงเป็นฝ่ายชนะกะเหลี่ยงไทยมา
อ่ะคู่นี้เป็นไงพี่น้อยอ่ะฟอร์มมวยคือว่าเป็นมวยประเภทยังไงมั้ง
ผมดูแล้ว ก้าวโพแดงศักดิ์แสนพร
ครับผม
ซ้อมอยู่ค่ายแสงมรกต
อ่ะฮะ
เอกะเหลี่ยงไทยกอเพชรสิริพงษ์
เชียงใหม่ไหม
เชียงใหม่
อ๋อน่าอยู่เชียงใหม่นะ
ครับ
ก็เป็นมวยอ่าประเภทเป็นไงมั้งนะ
เป็นเป็นมวยประเภทเอ้กะเหลี่ยงไทยเป็นมวยประเภทบูดุดันดี
อืมแดงล่ะ
ก้าวโพแดงนี่ครบเครื่องเคยชนะมาแล้ว
อ๋อ วันนี้น่าจะย้ำชัยไหม
ย้ำชัยอีกครับ
ย้ำชัยครั้งนะ
อีกครั้งครับ
วันนี้ก็ต้นต้นก็เข้าก้าวโพแดงไปก่อน
ก้าวโพแดงไปก่อน
อ่าวันนี้ชกสามนาทีนะ
สามนาที
แต่รอบที่แล้วชกสองอ่า
ชกสองพักสอง
วันนี้ชกสามนาทีนะร้อยสองปอนด์นะฮะพี่น้อยก็ออกที่มุมแดงก็ก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันนะฮะเอามาดูคู่ที่สองหน่อยไม่เคยชกที่ไหนมาก่อนครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวร้อยสี่เมื่อเช้ามาร้อยสามจุดเก้าเขาเจอกับ
ครับ
วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นก็มาร้อยสี่จุดสาม
ครับ
คู่นี้ไม่เคยปะทะ
ไม่เคยปะทะ
เป๊ปซี่นี่ก็มวยพี่ทอน
แบบซี่นี่ก็เป็นมวยทรหดขวางหน้าดันแทง
นะ ครับ ครับ
ปั้มตีเข่า
อือ
วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นนี่โอ้ประเภทเดิน
เดิน มุดหัวเดิน
ไต่ขาต่อยหมัดฟันศอก
เดินไปเรื่อย
เดินไปเรื่อย
ล่าสุดรู้สึกว่าพลิกชนะใครมาวันนั้น ที่
ครั้งครั้งสุดท้ายแพ้ดิวี
แพ้เหรอแพ้เออแพ้
ไอพี ที่พี่เลี้ยงโมโหตีขาใหญ่
อ่า รู้สึกไปชกรังสิตที่ไหนมานะถ้าจำผมทำตรงอ่ามันจำอ่าชกที่อื่น
เออไปไปชกที่อื่นชนะแต่ว่าชกที่นี่แพ้
อ่ะวันนี้ก็เขาเจอเป๊ปซี่นี่ก็ถูกถูกคู่ไหม
วันนี้ ถูกคู่ครับ
ถูกคู่นะ
แป๊บซี่ก็เป็นมวยเข่า
อ่า
วี ไอ พี ก็เป็นมวยเตะขาต่อยหมัด
อืม ครับ
คู่นี้ผมยังชอบ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้น
ชอบความดุ
ความดุหมัด
ชอบหมัด
หมัดศอกแป๊บซี่นี่ เข่าดีแต่ว่าไม่ค่อยชอบหมัด
อ่าถ้าหน้าลอยๆวันนี้ วี ไอ พี ทุบไปเป๊ปซี่แน่
เนี่ย
วี ไอ พี บอกว่าเป๊ปซี่หวานอร่อยนะ
เออ วันนี้ไม่ดีที่สุดแล้ว
<laughs> ก็พี่น้อยเราออกไปที่ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้น
ครับ
อ่ะมุมน้ำเงินนะฮะอ่ะมาดูคู่รองหน่อยวันนี้เอาคู่สามเป็นคู่รองไม่เพราะว่ามันไม่ชนกับช่องเจ็ดสีก็เลยเอาคู่เอกไว้ช่องไอ้คู่สี่เอ้าคู่คู่รองนี่ลูก้าเซเว่นมวยไทยร้อยสามสิบห้าว่าเช้ามาร้อยสามสิบสี่จุดเก้าเขาเจอกับชนะสิทธิ์เก่งการูมวยไทยนี่มาจากภูเก็ตเลย
ครับ
ก็มาน้ำหนักพอดีร้อยสามสิบห้าปอนด์คู่นี้ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
เมื่อเช้าผมสัมภาษณ์ลูก้าชกมวยยังไม่ถึงยี่สิบครั้งไม่น้อย
เออใช่
ส่วนชนะสิทธิ์นี่ชกประมาณห้าสิบ แต่ว่ารูปร่างเนื้อตัวไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบกันนะ
แถว แถวภูเก็ตนี่ชนะสิทธิ์ชกเยอะ
ชกเยอะอ่ะ
ครับ
แต่ลูก้านี่ก็มวยอิตาลี
คู่นี้ มวยอิตาลีเออ
เป็นไงบ้างคู่นี้พี่น้อยเคยเห็นฟอร์มไหม
ผมไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่
แต่ชนะสิทธิ์เคยมาชกที่นี่แล้วเคยเคยเห็น
ชนะสิทธิ์เคยมามาชกที่นี่
อ่าเคยเห็นฟอร์มอยู่นะ
ครับผมยังชอบชนะสิทธิ์
ดูดีกว่า
แกงการูมวยไทยนี่ดีกว่า
อ่าหมูน้ำเงินนะ
ครับ
อาวุธมวยไทยน่าจะกินในลูก้าได้วันนี้
ครับ
แต่ลูก้าก็เห็นว่าเขาว่าซ้อมดงซ้อมดีผมถามเทรนเนอร์ผมรู้จักเทรนเนอร์เขาเมื่อกี้เป็นอ่า
ซ้อมดีแต่ว่าการผ่านมวยไปลอง
อ่ากระดูกกระเดี่ยวเป็นยังไงไม่รู้มีแต่หมัดอย่างเดียวก็เรียบร้อยนะ
ครับ
อ่าพี่น้อยกันยังชอบไปที่ชนะสิทธิ์เก่งการูมวยไทยคู่รองรายการออกมุมน้ำเงินอ่ะมาดูคู่เอกเพชรไพลินมาแล้วครับสจต้องปราจีนร้อยยี่สิบสี่วันนี้ต่อน้ำหนักให้พงศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวหนึ่งปอนด์ร้อยยี่สิบสี่กับร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งปอนด์ ครับ
บ่อเช้าเพชรไพลินมาเหยียบตาชั่งครั้งแรกนี่ผ่านฉลุยแล้วพอดีเป๊ะเลยนะ
ครับ
อ่าพงศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวก็มาร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าอ่ะก็น้ำหนักหนึ่งปอนด์วันนี้คู่นี้ไม่เคยปะทะมาที่ไหน
ครับ
ต่างศึกต่างสายก็ว่าได้อ่ะ
เพชรไพลินศิษย์หนุ่มน้อย
ครับผม
เมื่อเช้าลูกสาวหนุ่มน้อยก็พามาชั่ง
อ่า
แล้วก็พงศิรินี่ก็อยู่กับคุณพุทธร
พี่ทอน อ่าซูจี
ชูชีคู่นี้ผมยังชอบเพชรไพลิน
ครับ ชอบลูกไหนลูกเข่า
ลูกเข่า
ลูกแทง
ฝีมือครบเครื่อง
ลูกบิด
ลูกปิดนี่ผมดูแล้วรูปร่างก็น่าจะลอยกว่าหน่อย
ย้อนลอยว่าหลายเส้นแหละอร่อยเส้น
ครับพงศิรินี่ก็เป็นมวยจังหวะเตะขวาขวางหน้าแทงเข่าดี
อ่า หลักเหลี่ยมดีนะ
หลักเหลี่ยมดี
ศอกคมด้วยของเนี่ยก็ถือว่าอาวุธมวยไทยไม่หนีกัน
ไม่หนีกัน
อยู่ที่การฟิตซ้อมของร่างกายวันนี้
ผมดูแล้วเพชรไพลินนี่ดูแล้วฝีมือนี่นอกได้ในเหนียวคล่องแคล่วดีกว่า
วันนี้ รถทุกขบวนก็น่าจะไปเพชรไพลินหมดนะ
เพชรไพลินครับ
นะก็น่าสนุกคู่พี่น้อยก็เลยออกไปที่เพชรไพลินมุมแดงนะเอามาทวนกันหน่อยสี่คู่คู่แรกไม่น้อยออกเก้าโพแดงมุมแดงคู่ที่สองไม่น้อยออก วี ไอ พี มุมน้ำเงินแล้วก็คู่รองไม่น้อยออกชนะสิทธิ์เก่งการูมวยไทยคู่เอกนำรายการพี่น้อยออกที่เพชรไพลินสจต้องปราจีนมุมแดงอ่ะทีนี้สามตัวเหลือสามตัวเป็นไงบ้างสามตัวเขาไม่น้อย
ครับ สามตัวก็เก้าโพแดงคู่หนึ่ง
เก้าโพเก้าโพแดงคู่หนึ่งครับ
คู่สอง วี ไอ พี
วี ไอ พี
คู่สี่คู่เอกเพชรไพลิน
เพชรไพลินอ่ะสองตัวขยับรถมาหน่อยให้เหลือสองตัวสอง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 คู่ร้อยอ่ะ
สองตัวก็ สองคู่รวยคู่ที่หนึ่งก้าวโพแดง
ก้าวโพแดงครับ
แล้วก็เพชรไพลินคู่สี่
อ่ะเพชรไพลินนี่คือสองคู่ร้อยของพี่น้อยก้าวโพแดงกับเพชรไพลินมุมแดงทั้งหมดเลยตัวเดียวโดดๆวันนี้
ตัวเดียวโดดๆก็เพชรไพลิน
เพชรไพลินคู่เอกนะ
ครับวันนี้แฟนมวยก็อย่าลืมครับ
อ่ะทีนี้ครับ ช่อง
ผมผมก็จัดรายการวิทยุทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เอ็ม ครับ อ่า
หน้าสถานีวิทยุจสหนึ่ง
อ่า
คลื่นหกห้าเจ็ดระบบ เอ เอ็ม
อ่ะ
ตั้งแต่เก้าโมงสิบนาทีถึงสิบโมงเช้า
อ่าฮะ
เปิดวิทยุฟังกันได้จะรู้คู่มวยที่ชกถ่ายทอดทุกรอบทุกช่องทุกวันเสาร์
ครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นี่แน่นอน
ครับก็วันนี้ก็อย่าลืมก็ไปดูฟังพี่น้อยเหมือนเดิมสองคู่รวยเก้าโมงครึ่งนะ
เหมือนเดิมครับ เก้าโมงสิบนาที
อ่าเก้าโมงสิบนาทีช่อง เอ เอ็ม อีกครั้งหกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ดเอ
ถึงสิบโมงเช้าหนึ่งชั่วโมง
เอ็ม สองคู่รวยของพี่น้อย
ครับ
วันนี้อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้อยด้วยในเรื่องของอ่า เอ เอ็ม
ครับแล้วผมก็วิจารณ์ทางโทรศัพท์ด้วยนะ
แล้วก็ อ่าโทรศัพท์ด้วยนะ
กดดอกจัน
อ่า
สี่เก้าเก้า สามสามห้าแล้วก็กดหนึ่ง
ยังมีอยู่เหรอ
เออยังมีอยู่เหลือผมคนเดียว
อ๋อยังมี อ๋อเรื่องของเนี่ยนะ
ก็ตอนนี้สมาชิกแฟน เอฟ ซี ก็เดือนผมดีกว่ามวยหูอีก
เออใช่ใช่
ได้เดือนละสี่ห้าพันไม่ต้องเสียค่ารถ
อ่าใช่มัน อย่างดี
ผมวิจารณ์ไว้ทุกวัน
มันเป็นเป็นค่าขนมค่าค่าค่าน้ำมันรถกันวันนี้ขอให้สมาชิกร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็อย่าลืมก่อนจะมามวยชกก็ไปเข้าวัดทำวาทำบุญ
ค่าขนมครับ ไปทำบุญ
ทำบุญโกนนุ่งโกนน้ำส่วนกุศลให้กับปู่ย่าตายายหรือว่า ญาติมิตรสินหาย
พา
แล้ว อนาคตข้างหน้าคุณจะดีแน่นอนเช่นกันผมก็เช่นกันขอวันนี้ขอ
ครับ วันนี้วัน
อวยพรขอพี่น้อยด้วยนะ
วันพระใหญ่วันเข้าพรรษา
อ่าวันพระใหญ่แล้วก็วันนี้ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆเดี๋ยวลาไปก่อนเช้านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ